รี <laughs> ชอบจังเลยเวลาเห็นคนตีกันอะแบบเฮ้ยหนูจะเล่าอันนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าแบบว่าพี่จี้กับพี่วีอะเขาชอบแบบว่าเขาชอบตีกันอะทุกคนไม่เชิงตีกันแต่แบบว่า สนุกอะหนูชอบเห็นคนตีกันอะแล้วหนูก็จะนั่งอยู่ตรงกลางหนูก็แบบเอาเลยค่ะเอาเลย ตีกันตีกัน <laughs> สนุกอะแบบพี่วีกับพี่จี้เขาจะชอบแบบว่ากวนๆกันไปมา ตีกันตีกันเลย <laughs> ตีกันตีกันเน่ เป็นกองเชียร์เฉยใช่ เราเป็นกองเชียร์ ตีกันตีกันหนูไม่รับรู้ ใช่สิตีกัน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  วันนั้นหนูไปดูไลฟ์พี่เป้ตอนวันตีหนึ่งตีสองตอนที่ไปรถโชว์ใช่ปะแล้วก็บอกว่าคิดถึงพี่เป้ก็บอกว่า ให้อะไรให้ไปหาอะไรสักอย่างนี่แหละ น่าสนใจ น่าสนใจ ใช่สิรักเรามันเก่าไปแล้วนี่ แล้วทำไมต้องเอวลอยแบบโมเน่อะไม่เข้าใจอะ ทำไมถึงเอวลอยแบบโมเน่อะ โมเน่ห้ามโตนะโมเน่ห้ามเอวลอย ถ้าโมเน่เอวลอยเดี๋ยวหนูจะเอาทิชชู่ไปพันโมเน่ พันเอวโมเน่ ยังยังเอวลอยหนูไม่ได้เอวลอย หนูเสื้อลอยเอวไม่ลอย มันเป็นเสื้อลอยไม่ผิดที่เอว ผิดที่เสื้อเสื้อมันตัวเล็ก ฮ่าตีกัน ตีกัน พี่รักกันปะเนี่ย พี่รักกันให้ดูหน่อยดิ ถึงหนูจะอยากเห็นพี่ตีกันแต่หนูอยากเห็นพี่รักกันไม่รู้ไม่สนไม่เข้าใจตีกัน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 